สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำเป็น one day vlog กันที่นะคะ มาค่ะทุกคนเรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะคะน้ำแร่ อ่ะเราจะทานเท่าไหร่ ต่อไปที่ ต้องการหน่อย มีสองซองคือแบบน่าจะใช้จนแก่เฒ่าอะ เราไปออกกำลังกายกันค่ะทุกคน วันก่อนนะคะแองจี้เจอคลิปหนึ่งใน TikTok ที่เขาแบบทำของกินนะทุกคน แล้วแองจี้ก็ไปซื้อมานะคะ คือแองจี้พยายามหามาหลายวันมากแองจี้ก็คือหาไม่เจอเลยสักวันนะคะ วัตถุดิบนะคะคือสาหร่าย นี่คือสาหร่ายอะไรก็ได้นะทุกคน นี่ น้ำพริกนรก นี่ ผักขมอบชีสนะคะ กับข้าวหอมมะลินะคะ ซึ่ง เดี๋ยวแองจี้เอาไปเวฟก่อน ทุกคนมาช่วยหน่อยสิมาทำไงอะแบบนี้นะคะแล้วหนูกดเลข2ก็ไม่ให้กดนะ คือ เราต้องกดตรงนี้เหรอแต่อยากได้800วัตต์นะคะแต่มันไม่มี800วัตต์มีอะไรป๊อปคอร์น potato pizza frozen vegetables คือเอามาทำไมคะคือหนูต้องการ800วัตต์คือ ตั้งเวลาทำอาหาร เย้2 นาที งงไปทุกคนมันแบบเหมือน2วิอะ ทีที่กดนะตั้งเวลาทำอาหาร2 นาที แล้วมันปิดเข้าไป มันไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เรา start เหรอ ว้าว เอ้า อุ๊ยแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงมันมีระดับความร้อนด้วย ทำไมไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ระดับความร้อนนี่เอาแล้วระดับความร้อนล่ะเดี๋ยวเราต้องกดก่อน ระดับความร้อน เฮ้ย อันนี้คืออะไร คนอันนี้คืออะไร มันต้องขยับยังไงอะ800อ้าว PL คืออะไรอะ โอ้ยทำไม่เป็นอ่ะตั้งเวลาใหม่ โอเคปิดก่อน วิธีรับประทานแกะพลาสติกด้านนอกออกและปิดฝาเล็กน้อย ปิดฝาเล็กน้อย เอาออกก่อน โอเคปิดฝาเล็กน้อย มันก็เหมือนปิดฝาธรรมดานั่นแหละ เริ่มไปเลย มันจะพังไหมเนี่ยทุกคน เครียดละ นะคะ คือจะบอกว่าน้ำพริกนรกอะเองจี้จะไม่ใช้หมดเพราะเองจี้กินเผ็ดไม่เก่งนะคะ แต่เพื่อรสชาตินะคะ เรามารอกัน ระหว่างรอนะคะโอเคอันนี้ดีกว่า ขนมปังช็อกโกแลตชีสอันนี้คือแบบของโปรดเองจี้นะคะ แบบชอบกินตอนเช้ามีเวลาแบบท้องว่างอะไรเงี้ย ก่อนจะไอ้มันจะปุ๊กยังอ่ะ แล้วจะรู้ได้ไงว่าข้าวมันได้แล้วอะ เราไม่รู้วัดด้วยซ้ำอะ มันร้อนอะ โอ้ย ช้อนพร้อม อุ้ยมันลืมใส่อันนี้คือซอสโชยุญี่ปุ่นนะคะ ใส่ไปใส่ไปแล้วก็คลุกคลุกนะคะคาเรคาเรเคยได้ยินคนพูดคำว่าคาเรคาเรมันเค็มไปปะแต่ไม่เป็นไรที่กินได้ ไม่เจอ นี่นะคะสภาพมันอาจจะไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่นะคะตอนนี้ แบบว่า รู้สึกว่าผักขมมันน้อยกว่าข้าวเยอะเลยอะ ไม่เป็นไรเรากินได้ทุกอย่างเพราะเราคือเอนจิ ทุกคน อ้าว ว้าวก็ใส่แค่นี้พอนะคะ ใส่ปั้น ไว้เยอะไปแน่เลยใส่เยอะนะเนี่ยไม่อะไร เรามาลองชิมเปล่าๆกันไหม ไม่แย่นะ โอ้ คือตรงนี้พริกเยอะจัง ทุกคนมันเผ็ดอะ ต่อมรับรสหนูเริ่มรู้จักละต้องอาจจะนี่นะคะ ทวับแล้วก็ เป็นวิธีที่กินที่แบบว่าเลอะปากมากๆนะคะตอนนี้ปากที่คือแบบ มันแผล เอาไปขนมมาพูดอะไรที่จะชอบมากชอบแบบ ชอบมากเลยค่ะ40 บาทไหม แต่อันเล็กก็20 บาทแต่มันกินไม่เป็นก็เลยไม่เคยซื้อ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราได้ทำการออกจากห้องเกมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ด้วยการมือแดงแล้วก็ปวดมือทั้งหลายแหล่นะคะ
โอเคค่ะทุกคนเรามาถึงช่วงสุดท้ายของ vlog นี้กันแล้วนะคะก็คือช่วงเวลานอนนั่นเอง นี่นะคะอย่างแรกฉีดลงไปเลยแล้วก็จะ fresh นี่นะคะโทนเนอร์อันนี้เนี่ยได้มาจากเกาหลีนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ไปนะแต่ว่าฝากเพื่อนฝากแม่ของเพื่อนแล้วก็ฝากเพื่อนของแม่ไปนะคะ คืออยากได้มากเพราะว่าเห็นคนรีวิวเยอะมากค่ะซึ่งเราก็ไปดู มันเหมือนเนี่ยเห็นไหม เรียบร้อยนะคะยังไม่เรียบ จบ สวยฉ่ำไปนอนได้ละ ไปแล้วนะคะทุกคนก็อย่าลืมกด like กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ จะได้รู้เวลา notify นะคะ นั่นแหละ จบ บ๊ายบาย